ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม ปี 2566 นะครับ เราก็มาพบกันเช่นเคยกับรายการของกรมชลประทานนะครับ โดยสำนักงานชลประทานที่ 7 พบประชาชนนะครับ ก็จากที่ผมได้ เล่ารายละเอียดถึง 12 มาตรการฤดูแล้งที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารายงานให้ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านได้รับทราบถึง การที่กรมชลประทาน สั่งการให้สำนักงานชลประทานทุกสำนักงานและโครงการชลประทานทุกโครงการนำไปปฏิบัติต่อไปนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาทราบระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ที่จังหวัดอุบลราชธานีเราก่อนนะครับ ครับวันนี้เช้าวันนี้นะครับที่สถานีวัดน้ำท่า M7 อยู่ที่ระดับบวก 109.25 เมตรรทกนะครับ มีอัตราการไหลอยู่ที่ 932 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือประมาณ 80 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ส่วนที่เขื่อนปากมูลนะครับ วันนี้ระดับน้ำ อยู่ที่บวก 100นะครับ.00 เมตรรทกเราระบายลงสู่แม่น้ำโขงในอัตรา 1,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือ 146 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ และเขื่อนปากมูลเนี่ยนะครับได้แขวนบานทั้ง 8 บานแล้วนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ จากที่ผมพูดถึง 12 มาตรการรับมือฤดูฝนที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จาก 12 มาตรการรับมือฤดูฝนนะครับ ที่ทางกอนช.ประกาศออกมา เพื่อให้ทุกหน่วยงานนำไปปฏิบัตินะครับ ทางกรมชลประทานเองก็ได้แปลงนโยบายดังกล่าวไปสู่การปฏิบัตินะครับ ได้ 6 แนวทางตามที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ ดังนั้นกรมชลประทานจึงก็ได้สั่งการให้ทุกสำนักงานชลประทานยึด และก็ปฏิบัตินะครับ โดยออกมาเป็น 5 มาตรการในการรับมือฤดูฝนนะครับ โดยมีมาตรการที่ 1 ก็คือในเรื่องของการจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ และรักษาระบบนิเวศให้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ เพราะจากที่ข่าวที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าประเทศไทยเราจะ พบกับปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับ นั่นคือมีฝนน้อยกว่าค่าปกตินะครับ เราจึงต้องมีการจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ และรักษาระบบนิเวศให้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ ครับมาตรการที่ 2 ของเรานะครับ ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกพืชฤดูฝนนะครับ โดยใช้น้ำฝนเป็นหลักนะครับ เราจะส่งน้ำชลประทานช่วยเหลือกรณีที่ฝนทิ้งช่วงนะครับเพื่อจะเก็บรักษาน้ำที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเอาไว้สำหรับใช้ในฤดูแล้งต้นฤดูแล้งของปี 2567 เนี่ยนะครับ ครับมาตรการที่ 3 ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำท่านะครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ด้วยระบบและอาคารชลประทานที่มีอยู่นะครับ ครับมาตรการที่ 4 ก็คือในเรื่องของการกักเก็บน้ำในเขื่อนนะครับให้มากที่สุด ให้เป็นไปตามเกณฑ์ควบคุมของแต่ละอ่างนะครับ ตามช่วงเวลาของมันว่าในช่วงเวลาไหนควรจะมีน้ำเท่าไหร่อย่างเช่นสิ้นสุดฤดูฝนเราในอ่างเก็บน้ำควรจะมีน้ำเต็มอ่างพอดีนะครับเพื่อสำหรับใช้ในฤดูแล้งปีถัดไปนะครับ ครับในมาตรการที่5นะครับก็คือในเรื่องของการวางแผนป้องกันและบรรเทาอุทกภัยนะครับ ซึ่งทางสำนักงานชลประทานที่ 7 เองนะครับได้มีการเตรียมการรับมือกับการวางแผนป้องกันอุทกภัยทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดพื้นที่เสี่ยงกำหนดบุคลากรที่จะเข้าไปดูแลพื้นที่นั้นๆนะครับกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำออกไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็ได้มีการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับรถบรรทุกน้ำหรือรถแบ็คโฮหรือเครื่องผลักดันน้ำนะครับทางสำนักงานชลประทานที่ 7 ได้เตรียมพร้อมที่จะดำเนินการออกไปทันทีที่เกิดสภาวะวิกฤตนะครับ ทั้งนี้นะครับทั้งหมด 5 มาตรการเนี่ยนะครับเพื่อให้มีปริมาณน้ำต้นทุนนะครับในอ่างเก็บน้ำที่เพียงพอนะครับที่จะใช้ตลอดฤดูฝนปี 2566 นะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งปี 2567 ปีถัดไปด้วยนะครับ ครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับหรือ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับแจ้งข่าวสารได้นะครับที่สำนักงานชลประทานที่ 7 หรือโครงการชลประทานใกล้บ้านท่านนะครับหรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ